P สี่สิบ Pro ครับ
อันเนี้ยแน่นอนเลยอ่ะ
กินขาดเหลือเกิน คุณไม่ต้องมาเสียเวลาเซ็ตกล้องโอ้ยมันไม่โฟกัส
อืม ใช่
iPhone อ่ะ มันจับอะไรมาโฟกัสหมด ไม่ต้องไปหันดูเลยเนี่ย
ใช่
กราบสวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ซาวไซย่าด้วยนะฮะ
กราบสวัสดีครับ วันนี้ <laughs> วันนี้พบกับช่อง
เบลอ
บลา
แกลม
ครับผม
เรามารีวิวกล้องที่อยู่ดาวเหนือโลกมนุษย์
แล้วผมจะนั่งสูงกว่าพี่ทำไมวะ
คือเขาเคลมมาไว้ว่าของเขาเนี่ยซุปเปอร์ของซุปเปอร์ของซุปเปอร์ของซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์ตีนไก่เขาบอกว่ามันโหมันโหดมาก
เออ
ตัวนี้ครับคะแนน
อืม
ดี เอ็ก โอ Mark คือ
คือที่สุดของที่สุดตอนเนี้ยครับ
ตัวนี้ไม่เคลมอะไรเลย
เออแทบไม่ติดอะไรเขาเลย
อ่ะ สเปคกล้อง
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งที่ผมทำมาดีกว่า
กล้องหน้าแบบกล้องหน้าพี่ชอบ
ละลายหลัง
ผมชอบ iPhone นะ
ทำไมผมชอบหัวเว่ยวะ
ผมไม่รู้อ่ะ ผมชอบแนวดราม่า
Ultra Wide
iPhone ครับ
แน่นอนอยู่แล้ว เพราะมันกว้างกว่าใช่ไหมพี่ท้องฟ้ามันก็ฟ้ากว่าด้วย
ใช่
แต่ว่าของ P สี่สิบ Pro อ่ะ เหมือนเขาจะได้
คม
depth
อ่า depth
อ่า
มัน auto focus ได้ด้วยนะ
ใช่
แต่แต่ ultra wide อ่ะ ความที่เป็น ultra wide อ่ะ ultra wide นี่ต้องกว้างนะครับ
อืม ใช่
ในในความคิดของคน
กว้างแล้วก็ชัดลึกได้ยิ่งดี เพราะว่ามันมัน
ใช่ มันเป็น ultra wide เอาไว้ถ่ายวิว
มันยิ่งต้องแบบถ่ายสถาปัตย์ก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ iPhone ฮะ
ก็ยัง iPhone อยู่ดีนะ
ใช่
ทั้งที่เป็นรูปหลังคาวัดเนี่ย
ผมว่ามันซีดไปอ่ะ มันเหมือนเหลืองเหลืองซีดๆเนาะ
มันใช้อะไรนะ เซนเซอร์ เอ
R Y Y B
ซึ่งมัน
มันก็จะ
มันเคยมีปัญหาเรื่องของ
อ่ามันจะมีปัญหา
white balance
white balance อยู่แล้ว
ภาพต่อไป
iPhone ครับ
ดูจากฟ้าใช่ไหมพี่ท้องฟ้า
ใช่เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดคุณจะโพสต์ลงคุณจะเลือกรูปไหน
iPhone ครับ
ดูแป๊บเดียวเนี่ย ต้องด้านซ้าย
เฮ้ย แต่ว่าของ พี สี่สิบ เนี่ย สีทองเขาทองกว่านะ เขาทองสว่างนะ
พี่
ดูดิ
ใช่ iPhone ทองแบบเก่าอ่ะ
ใช่
แต่พี่ชอบแบบนี้มาก
มันขลัง
ไม่ได้ขลังหรอก โดยรวมอ่ะ
detail โดยรวมสีสัน
เออ อันนี้ต้องเอาไปแต่งเพิ่ม
ใช่เออว่ะ
ด้วยนะคุณเอาไป boost เอาถ้าแต่งในโทรศัพท์นะ ไม่ได้แต่งแบบละเอียด ต้องดึงสีเฉพาะจุดเนี่ย
ครับ
พอถ้าดึงสีเข้มปุ๊บ สีทองตรงนี้อย่าลืมมันต้องเข้มขึ้นอีกนะ
อืม
ฉะนั้นกว่าจะได้ฟ้าที่มันสีเนี่ย สีทองนี่คือแป๊ดไปแล้ว ต้องรอเขาแก้ แต่เรื่อง detail นี่คือแบบมันคมมากเลย
โหคมมากคมมาก คมสุดๆ
ทีนี้ผมชอบ
ultra wide ครับผม
อันนี้ผมชอบ พี สี่สิบ Pro มากกว่า
เพราะว่า
มันไม่มืดไปอ่ะ
อ๋อ
ผมว่าอยู่ที่สถานการณ์การถ่ายด้วยปะ
อ่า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 
อย่าลืมนะครับว่ายูทูบเบอร์ต่างประเทศที่ไปถ่ายมา
ฟ้าเขาสวย
ฟ้าเขาก็สวย บางทีเขาไปถ่ายที่มันไม่ได้มีมุมแบบที่เราถ่ายชีวิตประจำวันอ่ะ
ใช่
มันก็จะดูต่างกันละ
ใช่
คือแต่ละกล้องมันจะมีลักษณะของมันอ่ะ
อืม
อยู่ที่คุณชอบแล้วกัน คุณถ่ายแบบไหนบ่อยอะเนาะ iPhone ครับ
ultra wide มันกว้างกว่าอยู่แล้วเนาะ
แต่เมื่อกี้มันติด under ไปหน่อยพี่ว่า แต่ พี สี่สิบ มันก็สวยนะจริง
สวยก็ทำไมมาเทียบมันก็สวยอยู่แล้วอ่ะ
ๆสี่สิบ Pro เออ ถ้ามันไม่เทียบอ่ะ คือมันคมสวยเหมือนมันแต่งสีมาให้เลย
ใช่ มันจะติดแค่เรื่องของความกว้างเท่านั้นเอง อืม มันทองคนละแบบจริงว่ะ
รูปนี้เหรอ รูปนี้มันอมแดงๆป่ะ คือมันจะไปแพ้ความกว้างไง แล้วพี่ชอบกล้องที่มันไม่แคบมากอ่ะ
แล้วดู detail ตรงพวกแบบลายกระหนกพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ใกล้เคียงกันมากเลยนะเว้ยแค่ว่าคอน
มันถ่ายตอนเช้าไง
contrast มันแบบเออคนละแบบกันเท่านั้นเอง
พี่ว่าตอนกลางคืนน่าจะเห็นผลนะ
โอ้โหสี คนละเรื่องเลยอะ
อืมสีมันคนละแบบอะอยู่ที่ชอบอะ
คือ คือถ้าสีวัดอะผมชอบของ พี สี่สิบ
เออสีเนี่ยสีวัดดี พี สี่สิบ Pro อะ
ใช่แต่ว่าท้องฟ้าก็ต้องให้ iPhone
iPhone มันเก็บมาหมดอะเนาะ
อืมทำไมผมรู้สึกว่ามือถือ
คู่กัน
C band character คล้ายกันหมดเลย
มันจะ beauty beauty ป่ะ
อย่าง Oppo Oppo ก็จะเป็นคล้ายๆแบบเนี้ยมันจะมันจะวัดแสงสว่างกว่าหน่อยนึง
เออมันจะสว่าง
แล้วสีสันก็จะดูแบบ อ่าเขาเรียกว่า bright ขึ้นเอาจริงๆนะ
คือที่ผมจะบอกก็คือว่าพวกแบรนด์เขาทำร่วมมากับ Leica ใช่ปะฉะนั้นคนต้อง
อืม
expert เรื่องถ่ายรูป
ครับ
ฉะนั้นจะเน้นพวก detail พวกอะไรมากกว่า
อันนี้ ultra wide
รุ่นนี้ผมชอบ พี สี่สิบ แต่ว่าความกว้างก็ต้องยกให้ iPhone 11 Pro Max แต่มันแคบจริงๆนะ
แคบเนาะ
มันแคบอะแต่มิติมันดีนะเออดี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 
Okay. ถ่ายอาหาร
ดี
มันเป็น portrait เนี่ย
ไม่เนียนเลยอะ
ไม่เนียนนะ iPhone ทำไม่เนียนดูการตัดขอบ
อืม พี สี่สิบ ครับอันนี้แทบไม่ได้ใช้เลย
แต่ว่า แต่ว่าถ้าเรื่องสีสันน่ะ
iPhone ครับ ต้องบอกก่อนถ้ากรณีรูปนี้เป็นเลนส์ธรรมดาแล้วเป็นสีแบบเนี้ยผมเลือก
เออ
iPhone
ใช่ครับ
แต่ถ้ามองในโหมดโหมด Portrait มันทำไม่เนียนอะ
อืม
เราเลือก พี สี่สิบ Pro อะ
ครับผมก็เลือก พี สี่สิบ Pro เหมือนกัน อันนี้ Night Mode ตอนกลางคืนครับ
iPhone แม่งเก็บ
iPhone แม่งโหดสัตว์อะ
dynamic ดีสัตว์ อืมผมชอบ
<laughs> เลนส์หลัก อันนี้เลนส์หลัก
พี สี่สิบ Pro แม่งแทบไม่ต่างเลยว่ะ
อืม
แต่มันมีมิติว่ารั้วเด้งเลย พีสี่สิบอืมแล้วชอบ
แล้วแต่ชอบนะ อืม แต่ผมชอบ iPhone ใบไม้มันไม่ค่อยแข็ง
เออโหมดกลางคืนของ P
มันแข็งส่วนมาก
ของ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 เว่ยมันแข็งจริง
ใช่ แข็งมาก ตั้งแต่เมทแล้วแข็ง
แล้วแต่คนชอบนะ
พี สี่สิบ จะได้เปรียบแน่ๆนอนอยู่ละ เพราะว่ากล้องหน้าของ iPhone สิบเอ็ด เขาไม่มี Night Mode แต่ว่า
ในโหมด
พี สี่สิบ มี
อันนี้แน่นอนอ่ะ
มันก็เลยจะเกลี่ยหน้าทำให้แบบเขาเรียกว่าน้อยมันไม่ขึ้นอ่ะ
เออ
เออ
มันก็เละไง พี สี่สิบ Pro
อันนี้ซูมสุดครับ
พี สี่สิบ Pro ครับ
อันนี้แน่นอนเลยอ่ะ
กินขาดเหลือเกิน
อันนี้คือซูมซูมแค่สิบนะ
พี่ว่านะ
ซูมเท่ากันกับ iPhone แต่ว่า
คะแนนอืม
แล้วคือประเด็นคือเวลาเราซูมอะไรไฟแบบนี้ถ้าเราซูมไกลๆอ่ะไม่ฟุ้งมันก็จะต้องแบบวัดแสงแบบลดลงมาใช่ปะ
อืมมันจะมืด
นี่คือเห็นชัดเจนเลยเนี่ย iPhone ก็ลดแสงลงมาแต่ detail มันไม่ได้อะพี่
คือคะแนนที่ พี สี่สิบ Pro มันได้อันดับหนึ่งด้วยมันเพราะเลนส์ซูมด้วยนะครับ
อืม ใช่ ก็ถือว่าดีตัวเนี้ย
เออ
เออ
คือคือพวกนี้มันได้คะแนนที่เพิ่มขึ้นเพราะเลนส์ซูมมันด้วยพอมันรวมคะแนนมันจริงๆมันเลยขึ้นอันดับหนึ่งไง
ใช่ ครับผม
แต่ถ้าใครไม่ใช้หรือว่าไม่ได้ซีเรียสอันนี้ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าพูดในประเด็นเนี่ยที่เทียบแบบตัวเนี้ย
อืม ครับ ครับ
โหกินขาดเลย พี สี่สิบ Pro ครับ
คมทุกเม็ดพิกเซลเม็ดไฟเลยอะไกลนะ
เอออย่าลืมนะนี่คือซูมนี่คือ crop ให้ดูและนี่คืออะไรอ่ะ
เออ
<laughs> iPhone ทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือระยะจริงก่อนซูมเนี่ย เห็นป่ะ พี่ว่าไกลป่ะ ยืนแล้วก็แบบถ่ายข้างบน
อืม พี สี่สิบ Pro อ่ะเออเส้นเส้นเส้นสายไฟยังเห็นชัดเลย
ใช่
สี่สิบ Pro ครับ
ยังไง สี่สิบ Pro ก็กลางคืนนี่เขาเขากินจริงๆนะ
กลางคืนดีกว่า
เรื่องภาพนิ่งนะ
ทำไมรูปนี้ผมชอบ iPhone วะ
อันนี้ Ultra Wide ของตัว พี สี่สิบ จะมี Night Mode ของ สิบเอ็ด จะไม่มี Night Mode มันก็เลยดูมืดกว่า อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับเออ
แต่รูปนี้ให้ พี สี่สิบ Pro ชนะครับแต่ด้วยความที่ผมชอบผมไม่ชอบอะไรแบบสว่างมากอ่ะผมชอบแบบมืดๆล้วงง่ายๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ เฮ้ย
แล้วแต่ชอบแต่รูปนี้ยังไงอะถ้าคนทั่วไปเลือกต้อง
แล้วแต่ชอบ
พี สี่สิบ Pro แน่นอน
ครับผม
แต่รูปนี้ผมบอกกันผมชอบ สิบเอ็ด
ครับ
แต่ detail ก็สู้ P ไม่ได้นะ
ครับ ซูมสุด
iPhone ไม่ใช่
เดี๋ยว
พี สี่สิบ
พี สี่สิบ ซีพีสี่สิบ Pro คมขนาดนี้
พูดผิดพูดผิด
เพราะว่า iPhone มันซูมสุดได้แค่สิบ แต่ว่า พี สี่สิบ Pro ได้ ห้าสิบ ถ้า Pro Max ได้ร้อย
ประโยชน์ของการซูมอีกอย่างหนึ่งคือแบบเนี้ยซูมมาดูเวลาเปิด
ใช่
แล้วพี่เป็นคนสายตาสั้น พี่จะชอบซูมฝั่งตรงข้ามแม่งชอบขายของอะชอบซูมไปดูเมนูมันมีอะไรขายเปิดหรือเปล่า
แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมแล้วเดี๋ยวผมให้ดู อ่า รูปที่ผมยืนนะ รูปต้นฉบับที่เป็นเลนส์ธรรมดา เนี่ยผมยืนอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมซูมไปไอ้ป้ายตรงเนี้ย
เอาซูมไป
เนี่ย เนี่ย อันนี้คือรูปจริงนะ แล้วผมซูมไปคิดดูดิ
โหถ้ารูปนี้ผมให้ พี สี่สิบ Pro นะ
คือมันไกลมากนะ
มันสว่างดี อย่างที่บอกเอาไปถ่ายอะไรมากกว่า
เฮ้ยแต่ว่า แต่ว่า iPhone เห็นท้องฟ้าอยู่นะพี่
ก็นั่นแหละแต่พี่เน้นเห็นข้างล่างมากกว่า
เห็นป่ะเนี่ย อันนี้เห็นท้องฟ้า แต่ว่าอันเนี้ยคือเอาไปหน่อย Video เนี่ย ยังไงก็สู้ไม่ได้ อันนี้คือห่างชั้นจริงๆครับ เทพ Video ที่เขาทำมาเสถียรอยู่แล้วอ่ะ กับอีกคนหนึ่งที่เขาเพิ่งจะได้เซ็นเซอร์ใหม่มาแล้วมันเป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะ
อืม
มันจะทำให้มันเสถียรภายในปีเดียวเนี่ยมันยากมากเลยนะ
ใช่ iPhone มันออกมานานแล้วไงอัปเดตจนเสถียรแล้ว
อืมแล้วเซ็นเซอร์เล็กมันทำอะไรง่ายอยู่แล้วอ่ะ ซอฟต์วงซอฟต์แวร์
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งถ้ารอไอ้ตัวนี้อัพเดี๋ยวผมเราก็จะทำ
จริงๆใช่
วี เอส กันอีกเป็น่เจ็ด
แต เราก็ต้องมาเหลาก่อนว่ามันสู้ไม่ได้ มันสู้ไม่ได้แค่แค่ไหนไง
อืม
จากที่ไป test มานะครับ ก็คือ Video กล้องหลังเนี่ย จริงๆรายละเอียดดีพอๆกันเลย
อ่า
พอๆ iPhone เลย
อ่า
แต่ว่า
มุมแคบ
มุมมันแคบด้วย แล้วก็กลางวันนะ อันนี้พูดถึงในแสงกลางวันนะ คือ
อืม
ดีทั้งคู่ แต่ถ้ากลางคืนปุ๊บเนี่ย เอาละ อี เอส ทำงาน พอ อี เอส ทำงานปุ๊บมันเกิดภาพซ้อนแบบโหเห็นแล้วแบบหงุดหงิดตามาก
สั่น
แล้วก็เฟรมไม่ได้ smooth เท่า iPhone ครับเวลาขยับขยับมันก็จะนะ
อ่า
เป็นธรรมดาครับ กันสั่นก็ไม่ได้ดีอะไรมากมาย
กันสั่น iPhone ใช้
เอ้ย
กันสั่น iPhone ใช้ได้ทุกเลนส์
ครับ
แม้กระทั่งกล้องหน้า
ใช่
ผมจะไม่แยกนะเป็น อี เอส หรือ โอ เอสเอาเป็นว่ามันให้กันสั่นมามันทำได้ดีแล้วมันไม่แบบมาซ้อนซ้อนสั่นๆ
เออ เออ ใช่ใช่
สี่ เค หกสิบ ได้ทุกเลนส์
ครับ
แล้วกันสั่นแม่งได้ทุกเลนส์
ใช่ แต่ว่าของ พี สี่สิบ เนี่ยเขามี อี เอส มาให้เนี่ย มันทำให้ภาพอ่ะ มัน มันดูเหมือนจะนิ่งกว่า iPhone
แต่มันซ้อนเลย
แต่มันซ้อนไงมันก็เอาไปมัน
แล้วก็แคบ
เออ มันก็เอาไปใช้งานยากอะไรเงี้ย
ก็คือว่า Video แคบกว่าหนึ่ง สองคือการโฟกัสก็ไม่หนึบเท่า
โฟกัสนี่บอกเลยว่าช้าครับ ช้าแล้วก็มีหลุดด้วย
อืม
ในขณะที่ iPhone ขึ้นมาปุ๊บ แล้ว smooth ด้วย แล้วเร็ว แล้วแม่น แล้วไม่หลุดด้วย อันนี้ต้องยอม
รู้ว่าอันไหนเป็น object อันไหนเป็น subject จับอันไหนอยู่ไม่อยู่
ใช่ ไม่จำเป็นว่าไอ้ที่เราจะมาโฟกัสคือต้องอยู่กลางภาพเท่านั้น แค่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งมันรู้ปุ๊บมันจับเลย
มันรู้ มันฉลาดนะ
มันฉลาดมาก
แม่งโคตรฉลาดอะเอาตรงๆ
ใช่
แม่งไม่มีใครสู้ได้เรื่องการโฟกัส
ใช่ครับผม
จริงๆ ถ้าเกิดคุณจะทำรีวิวอะไรสักอย่างหนึ่งอะคุณไม่ต้องมาเสียเวลาเซ็ตกล้องโอ้มันไม่โฟกัส
อืม ใช่
iPhone อะมึงจับอะไรมาโฟกัสหมด ไม่ต้องไปหันดูเลยเนี่ย
ใช่
นี่ครับอะไรเงี้ย
จริงครับ อันนี้จริง
หันดูปุ๊บเนี่ยครับ เป็นอย่างนี้รีวิวแบบสบายใจอะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
จับแม่นแน่นหนึบ
ซูม Video อันนี้ แน่นอนซูมได้สิบเท่าอ่าจากที่ลองแล้วนะก็คือ
พีพีดีกว่า สิบ
iPhone มันซูมมันซูมได้ไม่ถึงไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ไกลเท่า
อืม
นะแต่ว่าไม่ไกลของเขาเนี่ยมันก็มันก็ได้ความละเอียดเท่าซูมเท่านั้น แต่ว่าพอมาดูของ P สี่สิบ Pro ที่ว่าซูมสุดเนี่ยมันก็เละเหมือนกันนะ
อืม
มันก็เละเหมือนกัน แล้วผมซูมตอนกลางคืนด้วยมันก็ยิ่งเละเข้าไปใหญ่เลย Video กล้องหน้า อันเนี้ยชัดเจน
อันนี้แคบมากเลยเนาะ
โคตรแคบพี่แคบมาก
แคบ แคบแบบแคบมากๆอ่ะ
แคบมากพี่
ขนาดผมมือยาวก็ยังแคบอ่ะ
ใช่ iPhone คือแบบกว้างไปเลยอ่ะอืม
อืมกว้าง smooth
ใช่ แล้วแบบอึดอัดมากพี่ เวลาเราใช้แบบ Video ที่มันกล้องหน้าที่มันแคบๆ เราจะ vlog อะมันโอ้โห
เออมันบล็อกมันถ่ายยาก
แม่งต้องสุดมืออะหน้าเราหลุดเฟรม กินหัวกินหางไปหมด เข้าใจมันแคบมันนิ่ง มันนิ่งกว่า iPhone แน่นอน แต่ว่าแล้วมันจะไปเล่าเรื่องยังไงอะ
อืม
ก็มันแคบอะ
แล้วคนดูมันอึดอัดนะแล้วเวลาเอาไปทำต่อที่โปรแกรมจะไปขยายสัดส่วนอ่ะมันก็ไม่ได้แล้วมันก็แบบมันก็ตัดไปแล้วอ่ะ
อืม ใช่ ใช่ ถูกครับ แต่ว่ารายละเอียดสีสันเนี่ยกล้องหน้าดีมาก
อืมมีมิติ
เผลอๆบางบางช็อตจะดีกว่า iPhone ด้วยซ้ำ แล้วก็เรื่องของการวัดแสงเนี่ยผมว่าวัดแสงได้ smooth กว่า iPhone นะ iPhone เนี่ย iPhone เนี่ยจะมีแบบวูบวาบเร็วกว่า มันแบบปรับแสงเร็วกว่า แต่ว่าตัว P สี่สิบ Pro เนี่ยวัดแสงเขาเรียกว่าค่อยๆ ปรับอะสมมติเรา pan ไป pan มาตัวเราอะไรเงี้ยมันปรับได้ smooth กว่า มันไล่แสงได้ดีกว่าว่างั้นเถอะ
การ การใช้งานมันต่างกันไงคือคือสมมติว่าคุณไปถ่าย
ต่างกัน
vlog เนี่ยคุณหันกระทันหันอ่ะมันสว่างอ่ะคุณสามารถตัดไอ้ส่วนที่ไม่เอาทิ้งไปแล้วมันสว่างเลย
ครับ อืม ใช่ ใช้ได้เลย อืม
แต่ว่าอย่างเงี้ยคุณต้องมารอมัน
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเอ้ยมันวูบวาบไปอ่ะ
ครับ
ก็เอาตัวนี้ Okay.
อืม รายละเอียดก็สู้ไม่ได้ครับต้องบอกสู้ไม่ได้
ไม่ค่อยดี
ใช่ มันสีสันอะไรมัน drop ไปหมดเลยพี่ พอเป็น Video กลางคืนนะนะอืม
สีมันซีด
ซีดไปเลย ใช่
iPhone นี่สียังอยู่
แคบด้วย แล้วก็เฟรมซ้อนด้วย อ่า เฟรมไม่ก็ไม่ smooth เท่าด้วย อะไรอย่างนี้แต่พอมาถึงเรื่องของการเก็บเสียง
สั่น
ตรงนี้ผมรู้สึกว่า
ๆโอ้ยดีกว่าวะ
ดีกว่า ดูกล้องหน้า โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับผม ลองดูนะ ว่าคุณชอบหรือเปล่านี่ผมออกแดดให้เลยนะครับ ไม่ย้อนแสงนะ ดูการเก็บ ดี อาร์ ดูเฟรมลง frame rate ดูการกันสั่นด้วยนะครับ ดูการเก็บเสียง ดูการเก็บแสงนะ เออ ลองดูครับ <coughs> บรรยากาศดีนะ ช่วงนี้ ร้อนตับแตกเลยนะครับ ดีกว่า
โคตรแปลกอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้แบรนด์ซีทำวิทำเสียง
โคตรงง
Video มาดีเหลือเกิน
ใช่ คือ iPhone ว่าดีแล้วใช่ป่ะพี่ iPhone ดีนะ เก็บเสียงดี แต่ว่าจะได้ยินเสียง ambience รอบข้าง แต่ว่าพอมาเป็น P สี่สิบ Pro ปุ๊บอะเสียงเนื้อเสียงคือหนาแล้วก็ดีเท่า iPhone เลย แล้วก็ไม่มีเสียงรอบข้างด้วยคือตัดเสียงรอบข้างได้ดีเลยอะ
มันมี มันมีไมค์สามตัวไง
อืม
อันนี้ก็มีสามตัวเหมือนกันแต่อยู่ที่คนใช้กันแหละบางคนไปถ่ายบอกต้องการเสียงรอบข้าง
ใช่ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเอามาทำรีวิวให้ก่อนนะ
อืม
ในช่วงเขาเรียกว่าไตรมาสแรก แล้วก็เจนแรก ๆของของตัวมัน
ได้มาแรกๆยังไม่ได้อัพนะเนี่ย
ใช่ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแต่ไม่ขอโทษหรอกนะ
<laughs> เอาไปละ
<laughs> ครับ เดี๋ยวรออัปเดตอีกที เดี๋ยวก็จะมาทำให้แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่อีกที
คือคุณไม่ต้องกลัวเราท่องเราทำเรื่อยๆ
ใช่
เดี๋ยวอัพมาแล้วก็ไปถ่ายใหม่
ครับ
ต้องบอกว่าการถ่ายรูปมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก
เหนื่อยครับ
ต้องไปถ่ายทุกเซตทุกครั้งที่จะทำนะครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นก็โดเนทกันเข้ามา
ก็
โอเค ไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ